สมรภูมิใหม่ล่าสุด มหานครที่ล่มสลาย อาวุธใหม่ พาหนะใหม่ และไอเทมใหม่ การปรับปรุงแผนที่มิรามา และระบบใหม่ครับสร้าง skin ไอเทม โดดร่มตามมาดูทั้งหมดนี้ได้ในอัปเดต สิบแปดจุดสอง กันเลย DESTON แผนที่ใหม่ลำดับที่ เก้า ของเรา มีขนาดใหญ่แบบ แปดคูณแปด อดีตเมืองที่เคยเจริญรุ่งเรืองทางอเมริกาเหนือ ที่ต้องสู้กับสภาพอากาศโลกที่แย่ และเปลี่ยนแปลงจนเสียหายอย่างสูญสิ้น เป็นแผนที่ที่มีตึกระฟ้าที่สูงและเยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยเมืองหลักบนแผนที่เพื่อนๆจะพบกับประสบการณ์แบบใหม่ และเมื่อก้าวออกนอกเมืองมา เพื่อนๆจะพบกับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายให้ได้สำรวจ ทั้งหนองน้ำ ลานแสดงเทศกาลดนตรี ชมวิวริมเขื่อนผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่ และอีกมากมาย ด้วยความสูงของสิ่งก่อสร้าง ในแผนที่นี้จะมีอุปกรณ์พิเศษใหม่สองแบบให้เพื่อนๆทุกคนใช้ตั้งแต่เริ่มเกม อุปกรณ์รอกโรยตัว ขึ้นลงตึกสูงได้อย่างรวดเร็ว เพียงเดินไปที่จุดโรยตัวและกดใช้งาน เพื่อนๆก็จะติดตั้งอุปกรณ์และทำให้ขึ้นลงตึกสูงได้ทันที และยังเพิ่มความเร็วขึ้นลงได้ด้วยการกดปุ่มวิ่ง นอกจากนี้ยังมีเสาส่งสัญญาณที่กระจายอยู่ทั่วแผนที่ช่วยให้เพื่อนๆใช้อุปกรณ์โรยตัวเพื่อเหวี่ยงตัวเองพุ่งออกไปในทิศทางที่ต้องการได้ แล้วจะรอดชีวิตจากการตกลงสู่พื้นจากที่สูงได้ยังไง ไม่ต้องกลัวและสงสัยไปวัยรุ่น ตั้งแต่เริ่มเกมบนแผนที่ DESTON ทุกคนจะมีร่มชูชีพติดตัวตลอด เมื่อกระโดดจากความสูงระดับหนึ่งจะสามารถกางร่มชูชีพร่อนลงสู่พื้นดินได้อย่างปลอดภัย ซึ่งจะแตกต่างกับไอเทมร่มชูชีพฉุกเฉินตรงที่แบบนี้กดใช้ซ้ำได้ตลอดโดยไม่ต้องเก็บไอเทมใหม่ นอกจากนี้ DESTON ยังมีระบบใหม่เด็ดๆอีกหลายอย่าง เช่นการ loot ไอเทมพิเศษเพิ่มได้โดยการเข้าห้องพิเศษที่มีแค่โดรนเท่านั้นที่บินเข้าไปได้ หรือใช้คีย์การ์ดเพื่อปลดล็อกประตูก็ทำได้ แล้วตอนนี้น้ำมันแพงไม่ไหว สามารถแวะเติมฟรีได้ที่ปั๊มใน DESTON แต่อย่ามัวชิลนานเกินไป เพราะไม่ได้มีแต่ราคาน้ำมันเท่านั้นที่พุ่งทะลุเพดาน เมื่อโดดลงสู่แผนที่ใหม่แล้วอาวุธปืนที่คุณมั่นใจได้ที่มีเฉพาะใน DESTON นั่นคือปืนลูกซอง โอ สิบสอง อาวุธปืนใหม่ล่าสุด โอ สิบสอง เป็นปืนลูกซองระยะสั้นถึงระยะกลาง พร้อมความเร็วในการลั่นยากที่จะต้าน และกลุ่มกระสุนที่เอาถึงตาย มีระยะหวังผลได้ถึง สามร้อย เมตร ปืนนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความดุเดือดในช่วงต้นเกม แต่ก็สามารถใช้ได้โหดๆถึงช่วงท้ายเกมได้เช่นกัน ดูสเปคของปืน โอ สิบสอง เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ พับจี ดอท คอม ของเรา พื้นที่หลายส่วนของ DESTON จมอยู่ใต้น้ำหรือเต็มไปด้วยหนองน้ำ เพื่อนๆคงต้องการใช้พาหนะพิเศษในการ move เคลื่อนที่ไปกับทีม Airboat คือพาหนะใหม่ล่าสุดที่ลอยแล่นบนผิวน้ำได้ไว และยังวิ่งบนบกได้ด้วย แต่ความเร็วจะลดลงครึ่งหนึ่ง ถึง DESTON จะเป็นไฮไลท์ของอัปเดต สิบแปดจุดสอง แต่แผนที่มิรามาก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกัน เพื่อให้พาหนะมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น มีการปรับเปลี่ยนสภาพอาคาร ปรับแต่งพื้นที่โอเอซิสบางส่วน ลบวัตถุที่ไม่จำเป็น และเพิ่มจุดเกิดพาหนะให้มากขึ้น พูดถึงพาหนะที่เพิ่มขึ้น ตอนนี้รถคูป อาร์ บี จะเกิดได้บนแผนที่วิคเคนดี้และเตโก้แล้ว และจะมีอัตราการเกิดที่เพิ่มขึ้นในทุกแผนที่ที่มีรถชนิดนี้ เพื่อนๆเป็นสาย skin ไม่แพงไม่มีแรงยิงอยู่ใช่ไหม ระบบใหม่เวิร์กช็อปจะช่วยเพื่อนๆที่ชอบสะสม skin ได้ พร้อมกับวิธีสร้าง skin ไอเทมพิเศษแบบใหม่ รวมถึงสามารถสร้าง skin rare ๆที่ไม่ได้วางขายแล้วได้ เพียงแค่หาวัสดุที่จำเป็นด้วยการใช้กุญแจเปิดกล่อง จากนั้นเลือก skin ที่ต้องการสร้างแล้วหวดได้เลยสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ craft ไอเทมให้เร็วขึ้น กล่องและกุญแจก็เปิดให้เลือกซื้อได้ หรือรับด้วยวิธีอื่นก็ได้เช่นกัน มี skin แต่งตัวมากมายที่สามารถสร้างได้ เราจะทยอยอัปเดตเพิ่มเข้าให้อีก ฉะนั้นสะสมวัสดุให้พร้อม skin ไหนโดนใจก็กด craft ได้เลย เมื่อพูดถึง skin ตกแต่ง Survivor Pass DESTON ก็วางจำหน่ายฉลองเปิดแผนที่ใหม่แล้ว ทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อเก็บค่าประสบการณ์ปลดล็อกรางวัลใหม่ๆตามเทรนด์ในธีมของ DESTON ได้ทันที สะสมให้ครบทุกแบบแล้วออกลุยอย่างมีสไตล์ อัปเดตใหม่นี้บอกเลยว่าของใหม่มาจุกๆ เพราะนอกจากไฮไลท์ต่างๆที่พูดถึงแล้ว ยังมีการปรับปรุงระบบชำนาญอาวุธ การปรับปรุงตัวเลือกสำหรับกราฟิกคอนโซล และอีกมากมาย ตามอ่านรายละเอียดฉบับเต็มของการอัปเดตทุกอย่างได้ในเนื้อหาของการอัปเดตของเรา DESTON และอัปเดต สิบแปดจุดสอง พร้อมแล้ว เพื่อนๆล่ะ พร้อมหรือยัง โดดร่มสู่ DESTON และกินไก่บนตึกสูงกันได้เลย
อุ๊ย ขึ้นผิดชีวิตเปลี่ยน
แล้วเจอกันในสนามรบ PUBG Battlegrounds เข้าเล่นฟรีได้แล้วทั้ง พี ซี และคอนโซล